สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Mini World นะกับหลายคำถามที่ทุกคน ถามมาบ่อยมากนะครับ คือเล่นไม่ได้จะสมัครใหม่หรือจะเริ่มใหม่อะไรเงี้ยทำยังไงจะเปลี่ยน Account นะครับ อ่า ถ้าหากคุณเล่นในเวอร์ชัน พี ซี นะตอนที่หน้าจอล็อกอินอ่ะข้างล่างครับมันจะมีปุ่ม Guest Login ครับให้กดตรงปุ่ม Guest เข้ามานะมันก็จะเริ่มเป็นการสร้าง Account ใหม่ขึ้นมานะครับเออมันก็จะมีเลข ยู ไอ ดี ใหม่ขึ้นมาเป็น Guest อ่าเป็นไอเป็นเหมือน เวลาเราเล่นเกมนี้ครั้งแรกครับมันจะสร้างอ่า ไอ ดี ขึ้นมาให้เราอันนึงครับที่เป็น ไอ ดี แบบ temporary นะ เสร็จแล้ว มันก็จะให้เราสุ่มชื่อใช่ไหมถ้าใครจำได้นะครับตอนเล่นครั้งแรกมันก็จะสุ่มชื่อมาเป็นสิทธิโชคอะไรไม่รู้ยาวๆนะแล้วก็แสดงได้ไม่ครบอะนะเออเราก็จะมาเปลี่ยนชื่อมันตรงนี้ครับโดยการด้านซ้ายมือนะเราคลิกที่รูปหน้าเราตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็จะมีปุ่ม setting อยู่นะครับกด setting ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าใครเข้ามาครั้งแรกเนี่ย พอมากดเปลี่ยนชื่อปุ๊บมันจะบังคับให้เราตั้งรหัสตั้งอะไรครับก็คือกลายเป็นการสร้าง ไอ ดี ของจริงอะเนาะก็คือ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับเข้ามาตรงที่ Account นะเข้ามาที่ Setting ตรงนี้นะครับทุกคนครับเข้ามาที่ Setting ตรงนี้แล้วก็มาที่ Account เนาะตรงนี้ก็จะมีแบบ Switch ไอ ดี ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มี Link Mail ตรงนี้ได้นะเออ สำหรับใครที่เล่นใหม่นะครับก็เข้ามาตรงนี้ก่อนมาตั้งรหัสตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลิงก์อีเมลให้เรียบร้อยนะเออพยายามลิงก์อีเมลไว้ด้วยครับเวลามีปัญหาเกี่ยวกับ User ไอ ดี โดนฮงโดนแฮ็กอะไรเงี้ยจะได้กู้คืนได้นะจะได้แจ้งเข้าไปว่าเออเนี่ยเราอีเมลของเราอันนี้กู้ ไอ ดี ได้นะทุกคนนะอย่าลืมเล่นเกมอะไรก็ตามนะครับอย่าลืมลิงก์อีเมลไว้ด้วยนะ อ่าเพราะว่าบางคนใช้ล็อกอินแบบ Facebook นะผมบอกเลยว่าไม่ค่อยโอเคอ่ะ Facebook ไม่ไม่เคยเสถียรครับเดี๋ยว โอ โอ จี มันหายมันอะไรเงี้ย มันชอบมีปัญหาครับเออไม่ว่าเล่นเกมอะไรก็ตามนะพยายามลิงก์กับอีเมลไว้นี่แหละ ถาวรที่สุดนะทุกคนนะ เสร็จแล้วทีนี้ใครที่เล่นอยู่ อยากจะสร้าง ไอ ดี ใหม่ทำยังไงพี่นะเออปกติถ้าเล่นใน พี ซี เราก็กด Guest Login เราก็เล่นใหม่ได้นะถูกไหมแต่ว่าถ้าใครเนี่ย เล่นในมือถือครับให้ใช้วิธีการ clear Data นะเข้าไปที่ App Setting ครับแล้วก็ไปที่ App Mini World นะแล้วก็ไป Clear Data Clear Cache มันออกให้หมดนะทุกคนนะหรือไม่นะหรือไม่นะบางทีก็ใช้วิธีตรงนี้เลยก็ได้ครับเข้ามาที่ Setting ตรงนี้นะเออข้างล่างครับมาที่ Other ครับทุกคนอ่ามาที่ Other นะ ข้างล่างจะมีปุ่ม Delete Account อยู่นะก็คือการลบ Account นี้ไปเลยลบตัวละครนี้หายไปเลยนะเออลบข้อมูลตัวนี้หายไปเลยครับน่าจะกดจากตรงนี้ได้นะเอออันนี้ผมก็ไม่กล้าทำนะไม่กล้าลองให้ดูครับเดี๋ยว Account ผมหายนะเออสามารถมาลองตรงนี้ได้ หรือนะทุกคนนะ ถ้าใคร clear Data ไม่เป็นนะ ก็ลบแอปไปเลยครับ เออ ลบแอปแล้วโหลดใหม่ไปเลยครับ เออ ลบ Mini World ทิ้งแล้วก็โหลดมาใหม่นะ อ่ะ ทีนี้ถ้าใครเริ่มเล่นใหม่นะครับ แนะนำนะทุกคนสามารถมาตั้งชื่อตรงนี้ได้นะ ผมเห็นเพื่อนๆเราหลายคนนะไม่ได้ตั้งชื่อ แล้วมันก็จะเป็นชื่อแบบสุ่มอยู่นะ คลิกเข้ามาตรง setting ตรงนี้นะครับ เนี่ย setting ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงรูปดินสอตรงนี้ครับ ก็จะใส่ชื่อลงไปได้นะ อ่ะ ถ้านานๆเปลี่ยนทีก็จะไม่เสียตังค์นะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บาทแบบนี้ครับ ก็จะเปลี่ยนได้นะ โดยเฉพาะเปลี่ยนชื่อครั้งแรกเปลี่ยนฟรีแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูครับ ชื่อที่สุ่มมามันจะเป็นยังไงนะ เนี่ยกฤษที่โชคอะไรเงี้ย แต่จริงๆชื่อมันจะยาวกว่านี้ครับ ตอนที่เราสุ่มมาครั้งแรกอะ่ะ แต่ภาษาไทยมันโชว์ได้ไม่ครบครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะ มันก็จะมีสัญลักษณ์แปลกๆอยู่ข้างหลังครับ เนี่ย ทรงรัดที่อะไรอย่างเงี้ย เออ จะมีคำว่าที่ในในชื่อด้วยนะ เออ แล้วคำไหนคนเล่น Roblox นี่ชื่อยาวเกินนะเนี่ย เห็นไหมคนเล่น Roblox นี่ชื่อยาวเกินก็จะมีอะไรเอ่ยต่อท้าย ถ้าใช้เนี่ยเห็นไหมอิทธิพันธ์ที่เห็นไหมถ้ามีคำว่าที่อยู่ในชื่อนี่คือเป็นชื่อสุ่มมาตอนแรกแน่นอนครับ ตอนนี้เพื่อนผมเต็มนะทุกคนนะ เออเพื่อนเต็มครับไม่สามารถจะ add เพื่อนได้นะ ทีนี้ ถ้าใครอยากจะ add เพื่อนผมนะ เนี่ยตอนเนี้ยกด friend list มันจะไม่ขึ้นแล้วครับ มันจะไม่เหลืออะไรละ เพราะว่ามันเต็มไปเรียบร้อยนะ ก็ให้ให้ follow แล้วกันครับทุกคนครับ ถ้า follow มันก็จะอยู่ใน my follow ตรงนี้เนาะ วิธีการ follow ก็คือเข้าไปคลิกตัวละครขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม ข้างล่างครับมันจะมีรูป หัวใจตรงเนี้ย เออ ถ้าไม่ใช่เพื่อนกันเนี่ย มันก็จะกดได้ครับทุกคนครับ โอ้โห นี่ตัวละครใครเนี่ย เป็นไก่น่ารักมาก <laughs> น้องบีบีคอนนะครับ เออ ตัวละครน่ารักมาก ถ้าสมมุติเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันตรงนี้จะกดได้ครับ ตรงที่เป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ย ก็มากดเป็นรูปหัวใจครับ มันก็จะ follow ครับ มันก็จะมาอยู่ list ในรายการตรงนี้ครับ เออ ก็จะ add กันได้อยู่ ก็ติดตามกันได้ครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ